จะไปไหนแม่ดาวน้อย
ดาวอยากจะไปเดินเล่นในสวนนะจ๊ะ ตั้งแต่ดาวกลับมาดาวยังไม่เคยออกไปเดินเล่นในสวนตอนคืนเลยอะจ้ะ
ยายมน ดอกราตรีที่ซุ้ม ยังหอมเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ
ดอกราตรี หอมยวนใจทุกราตรี
ออกไปคนเดียวมืดๆไม่กลัวเหรอ
แม่ดาวไม่เคยกลัวอะไร แม่ดาวไม่เหมือนแม่เดือน
ฉันลืมไป แม่ดาวไม่เคยกลัวอะไรเลย
แล้วพระเรือนกับเฮียมนละจ๊ะดึกป่านนี้ยังไม่นอนอีก
นอนทำไมมากๆเวลานอนอันแสนยาวนาน ของยายใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
ใช่ เราอยากจะตื่นอยู่ตลอดเวลา
งั้นดาวไปนะจ๊ะ
ไปเถอะ ไปไหนก็ได้ ในเมื่อ อยู่ในวัย ที่ไปไหนได้
ทำอะไรก็ตามใจ ถ้าอยู่ในวัยที่เราทำได้
เธอมาจริงๆด้วย
ฉันบอกฉันจะมาฉันก็มาสิ ออกมาข้างนอกกับฉันเถอะไปได้เราเล่นกัน
ไม่ได้หรอกฉันออกจากบ้านตอนคืนไม่ได้อะ เธอเข้ามาในนี้ก่อนสิ
บ้านเธอเขาหลับกันหมดแล้วเหรอ
ถึงไม่หลับก็ไม่มีใครกล้ามาจากตึกหรอกบนตึกก็มีแต่ผู้หญิงมีพ่อที่เป็นผู้ชายคนเดียวเท่านั้นแหละ พาฉันมาทางนี้สิ
ไปไหนอะ
ในสวนไง นี่ไงสวนบ้านฉัน ตอนเด็กๆอ่ะ ฉันชอบมาเดินเล่นที่นี่คนเดียว ตอนกลางคืน พระจันทร์เต็มดวง ทางด้านนู้นน่ะมีหิ่งห้อยเป็นสิบๆตัวเลยนะรู้ป่ะเต็มไปหมดเลยตรงแถวๆนู้นน่ะ ฉันก็ชอบจับมันมาวางไว้บนมือ มันสวยมากเลย สวยเหมือน เพชรเม็ดเล็กๆ เดี๋ยวมืด เดี๋ยวก็สว่าง แต่แปลกจัง ทำไมวันนี้มันถึงไม่มีสักตัวก็ไม่รู้
มันคงรู้ว่ามีบางอย่างที่สวยกว่ามัน
อะไรเหรอ
ก็เธอไงดาว มีคนมา
อะไรกัน เร็ว ก้มก่อนเลย
เฮ้ยลำดวนเมื่อกี้ข้าเห็นอะไรแวบๆตรงนั้นน่ะ
หุบปากนะอีแย้ม
เฮ้ยแต่ข้าเห็นจริงๆนะข้าไม่ได้ตาฝาด
เอ็งเห็นอะไร
ข้าเห็นสองคนเห็นผู้ชายคนผู้หญิงคน
อีนี่พูดบ้าๆ ผู้ชายกับผู้หญิงคนไหนจะทะลึ่งมาเดินเล่นในสวนดึกๆดื่นๆอย่างนี้อ่ะท่านขุนกับคุณนายก็หลับไปตั้งนานแล้วอ่ะ หรือว่าเอ็งเห็น
แย้ม ลำดวน แย้ม ลำดวน
นี่ดวน เอ็งได้ยินอะไรไหมวะแล้วเอ็งล่ะ
ข้าเอง เชื่อเอง ข้าอยู่กับคุณนี่ เองอยู่กับข้าสิ
กูไปด้วยกูไปด้วย
เธอนี่บ้าจังเลยนะหลอกผีก็เป็นด้วย
แล้วถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาจับเราได้ขึ้นมาฉันจะต้องแย่แน่ๆเลยอะ ปลอดภัยแล้ว
ฉันอยากจะกอดเธอไว้อย่างนี้ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นหน้าเธอชัดๆในโรงโบลิ่ง
ฉันก็เหมือนกัน อืม เดี๋ยวก่อน
ทำไมเหรอ
พี่สาวฉันเพิ่งบอกว่า ผู้หญิงเราจะมั่นใจว่าผู้ชายคนไหนเป็นคู่ของเราจริงๆอ่ะ ให้พิสูจน์กันที่จูบแรก เราจะมอบให้แก่เรา
ไม่จริงมั้ง นี่ ฉันเนี่ยเคยจูบผู้หญิงมาเป็นสิบสิบคนเนี่ย แต่ ไม่อยากจะแต่งงานกับผู้หญิงใครสักคน
งั้นจูบฉันสิ ฉันเดาว่าเธอต้องอยากแต่งงานกับฉัน
เธอแน่ใจเหรอ
อืม อ๋อ พี่สาวฉันพูดถูก ฉันว่าเธอเป็นคู่ของฉันจริงๆด้วย อืม
ใช่ พี่สาวได้พูดถูก
อืม
ไอ้หว่องจูบผู้หญิงมาเป็นสิบสิบคน ไม่เคยอยากเป็นคู่ใคร นอกจากเธอ ดาว ฉันมั่นใจนะ ว่าเธอคือเมียของฉัน ดาว เธอนี่ช่างกล้าสมที่จะเป็นเมียไอ้หว่องจริง
ฉันรู้ ว่าฉันจะต้องเป็นของเธอ ตั้งแต่วันนี้ ที่เธอช่วยฉันไว้ พ่อ จะให้ฉันแต่งงานกับใครก็ไม่รู้ แต่ฉันรู้ว่า ฉันเกิดมาเพื่อเธอ
ดาว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ฉันอยากจะบอกเธอว่า ฉันรักเธอ ถ้าฉันรอดชีวิตกลับมา ฉันจะพาเธอไปให้ไกลจากที่นี่ ไปแต่งงานเป็นผัวเป็นเมียกัน ตามประเพณีของจีน
ทำไมเธอพูดแบบนี้ล่ะหว่อง พรุ่งนี้เธอจะไปทำอะไรอ่ะ
พวกไอ้คมมันท้าดวลตีกับพวกฉันเนี่ย ที่ต่อลงน้ำแข็ง
เพราะฉันเป็นต้นเหตุใช่ไหม
ไม่ใช่ มันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้น ฉันรักเธอนะดาว
ฉันก็รักเธอหว่อง
ฉันต้องไปแล้วล่ะ